สวัสดีค่ะ พบกับ Chotima พาชิมนะคะ วันนี้เราไปวินโคมา แล้วเราก็ได้ข้าวผัดมา1กล่อง เราจะมาดูซิว่าข้าวผัดเนี่ยทำยังไงให้น่ากิน ให้น่ากินกว่าเดิม ให้น่ากินกว่าที่กินอยู่ในกล่องอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นพริกเพิ่มกัน โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาแกะกล่องกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้าวผัดสำเร็จรูปนะ จะเป็นข้าวผัดสำเร็จรูป ก็คือว่าเขาผัดมาแล้ว อันนี้คืออร่อยนะ จะบอกไว้ จะราคาอยู่ประมาณดอลลาร์กว่าๆประมาณ 30 กว่าบาท 60 ก็อุ่ยข้างในก็คือจะแบบมีไก่ มีอะไรแบบแช่แข็งมา เดี๋ยวเราจะมาหั่นพริกเพิ่มกัน กล้องมองไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็จะเห็นเราจะหั่นพริกใส่เพิ่มนะจ๊ะ หั่นพริกใส่เพิ่ม2 เม็ด เราจะเอาเข้าไมโครเวฟนะจ๊ะ3 นาที สตาร์ท รอ ได้ออกมาแล้วค่ะ ร้อนๆควันขโมง มาใส่ในถ้วยกัน เทลงเข้าไปเลยในถ้วย อัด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 มันเข้าไป เราจะดูสิว่าทำยังไงให้มันแบบดูน่ากินอะไรอย่างเงี้ย เรากินอยู่ที่บ้านเราไม่ได้ไปร้านอาหาร ร้านอาหารนี่คือข้าวผัดจะแพงมากนะ บอกเลยเราอัดมันเข้าไป ข้าวผัดร้านอาหารก็จะประมาณแบบ300จานหนึ่ง300ไม่เอาไม่กิน กินแบบนี้ดีกว่า ไม่เห็นหัว นี่อัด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 ให้มันแน่นๆเลยนะจ๊ะ ก็ ชุบ ว้าว น่ากินแล้ว จัดจานด้วยผัก แน่นอนว่าผักอันนี้เราขาดไม่ได้ เราต้องกินทุกมื้อที่มีมัน ช้อนส้อม เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดไก่ แล้วก็ซุปต้มข่าไก่น้ำใสของเรา วันนี้เราทำซุปด้วย เพราะว่าเนี่ย ถ้าเราไปกินร้านอาหารนะ มื้อนี้นะไม่ต่ำกว่า 30 ดอลลาร์ ก็คือประมาณแบบ 1,000 บาทอะยังไงต้องโดน ยังไงต้องเสีย 1,000 บาท เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันอร่อยไหม จะมองไม่ค่อยเห็นซุปนะ เดี๋ยวเรามาซดน้ำซุปกัน ต้มข่าไก่เนี่ยน้ำซุปอร่อยมากนะ เพราะว่าเราซื้อ เราไม่ได้ เราก็คือต้มไก่แต่ว่าใส่เครื่องปรุงแบบสำเร็จรูป แซ่บข้าวผัดก็คือมีพริกอยู่ข้างบนด้วยนะ เห็นไหมเรากินอะไรเราก็จะต้องแบบว่าให้มันดูดีนิดนึงนะจ๊ะ ให้มันดูน่ากินอะไรอย่างเงี้ย ข้าวผัดอร่อย ที่สำคัญคือขาดอันนี้ไม่ได้ อันนี้ทำให้ไม่เลี่ยน แล้วมันกินง่ายมาก มันไม่ได้มีกลิ่นเหม็น ไม่เหม็นเขียว ไม่อะไรเลย แล้วรสชาติเรามีความรู้สึกมันออกหวานๆนะ ถ้าเทียบกับผักคะน้า อันนี้คือดีกว่า คือหนึ่งไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติที่แบบขมๆเฝื่อนๆอะไรยังไม่มี มาชิมกันค่ะ
On Friday, it was revealed there were at least 8 911 officers waiting outside the classroom where the gunman was for 50 minutes. That's when a Customs and Border Protection team made the call to go in without direct orders, according to a Texas state senator. One teacher is now describing the tense moments inside her classroom after spotting the gunman outside.
And I just kept praying, oh, please don't let anything happen. Please, please, and for some reason,
We are also hearing new audio taken by a man who spoke to CNN but didn't want to be publicly identified. The Facebook Live video includes what he says is audio from the radio in a Customs and Border Protection vehicle outside the school. It is not clear during the shooting this video
เนื้อไก่ เปื่อยๆ เนื้อไก่เปื่อยมากเคี่ยวชั่วโมงหนึ่ง
Why law enforcement did not take action and on the Texas Department of Public Safety Director said on Friday it was the school district police chief, Pete Arredondo, who made the decision not to breach the classroom earlier. Arredondo is facing harsh criticism for what officers didn't do when they responded to the shooting. One little girl, Jose received only one gunshot wound and the lower back. The first responder told the family to the first funeral service is just now getting underway.
อร่อย
That is for Arredondo Garza. And as we were at one of the funeral homes earlier today, watching people walking into a room, what really struck was the number of small children walking inside to these funeral homes to say goodbye to their friends, far too young to be doing something.
มะเขือเทศ ร้อน ต้องกินร้อนๆอร่อย
I love it there in Uvalde, Texas. Thank you so much. CNN's Kimon Brooklyn is also in Uvalde to follow the latest on the investigation. Kimon, we heard that reporting reportedly of a radio transmission where a child is saying he or she was shot. What could we potentially learn from the full cache of transmissions? And we know the police are going to release them.
We don't know, Jake, if the police are going to Saturday here now of these audio tapes.
อันนี้คือเราใส่เข้าไปต้มด้วยให้มันเปื่อยๆ ต้มก็อร่อยนะ
It's very significant because it will tell us what officers were saying were 911 operator telling the officers that they were receiving 911 calls from people inside that classroom that were alive, that were still facing the threat of the gunman.
น้ำแบบเปรี้ยวอ่ะ คือดีอะชอบอาหารแบบรสจัดเปรี้ยวแต่ไม่เผ็ดมาก
We know there were several 911 calls from that class. So these tapes will reveal to us if the 911 dispatchers were relaying this to the officers on the scene, which would 100% indicate that this was an active shooter situation.
แครอท
But that is what police initially said. This was a barricaded subject, which they should have treated differently.
A lot of blame has been placed on the Uvalde school chief who made this final call to hold officers in the hallway instead of doing what post-Columbine protocol say, which is to rush where the shooter is. Do we know if anyone in a person of authority at the time challenged that bad decision?
We don't know, Jake, and that's something that many people here want to
เฮ้ยโล่งคอมากคนชอบกินร้อนๆนะโล่งคอมากมะเขือเทศชอบกินมะเขือเทศไปด้วย น้ำมูกน้ำเมือกไหล
working, saying that why weren't more people with more experience than the school chief making these decisions? Why did he allow to sort of make this decision on his own?
ผักที่นี่เขาค่อนข้างจะหวานนะคะทุกอย่างเลยหวานหมดเลยอะเป็นเพราะอากาศเย็นหรือเปล่าผักผลไม้ก็อร่อยเป็นไปได้นะ
Other senior level, other law enforcement officials were weighing in to sort of try and malign this chief. This chief is in charge of essentially a very small police department, Jake, 4 police officers. We don't know what his experience is in dealing with such a situation. And so that is why so many people want to know why weren't more senior level people
ประหยัดไปได้หลายบาทเลยมื้อนี้ถ้าเกิดว่าไปแบบกินข้าวร้านอาหารไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยราคามื้อนี้คือแบบเป็นพันหลักพันยังไงก็เสีย
Of the Violence Project, which studies mass shootings and the best ways to potentially prevent them. Thank you so much for joining us. You talk about this idea that mass shootings are socially contagious. Does that mean that you think it's possible or even likely that the Uvalde shooter may have been motivated by the horrific murders by the Buffalo Gunman?
Yeah, I think it is likely. We don't know yet. But our research shows that mass shootings are socially contagious. They tend to cluster. So when one happens, you see two or three more happen right afterward. And part of this might be somebody who's thinking about this, who's maybe planning it. They're kind of right on the edge. They see somebody else do it. They see the attention that perpetrator gets. They see their manifesto go viral, and that's enough to embolden them to then also carry out a mass shooting.
So you've done this very detailed research, and you have found that most mass shooters fit a specific profile. Tell us why.
Yeah, we see this similar pathway to violence. Our research is really focused on understanding who these perpetrators are, where they're coming from, what their lives look like building up to this point, so we can really start preventing it. And we see that perpetrators do have a similar pathway. They start out in households with a lot of violence, sexual assault, parental suicide, that kind of lays the foundation.
เริ่มอิ่มแล้วอะ
Over time, as they get older, they're often isolated, depressed, kind of hopeless. Many of them attempt suicide. Then that self-hate kind of turns outward. It becomes whose fault is this? Whether they blame their school, their workplace, or racial group, or women. They spend time online studying other shooters, seeing Radicalized, oftentimes making their plans.
โล่ง
And then mass shootings are designed to be a final act. They are meant to be watched and witnessed so that their anger and their hatred for the world is something we all watch. And then, of course, they have access to the weapons that they can carry out.
I want to get into that idea of note that in your study, your research, mass shootings are a final act, an act of suicide, and having someone else with a gun on scene won't stop them.
กินไปบ่นไป เริ่มอิ่มแต่ก็ไม่อิ่มสักที แค่เริ่มจะ อิ่ม เฉยๆค่ะแต่ ยังไม่อิ่ม ยังไม่หมดก็ยังไม่อิ่ม
In fact, might actually be worse. Explain that for us.
Yeah, this is something that we studied on the We've interviewed perpetrators of school shootings who told us, I went there specifically because I knew there was an armed officer there who was going to kill me.
แต่เริ่มจะอิ่มเฉยๆ
Perpetrators go in planning to either kill themselves, be killed by law enforcement, or spend the rest of their lives in prison.
พริกเม็ดเบ้อเร่อ
Part of this is you have to be caught or killed in order to be known for this, in order to get the notoriety that you're looking for and make the history books. So when we looked at this and looked at school shootings and attempted school shootings, what's remarkable is that when you have armed officers on the scene, you actually see more casualties. Often because that perpetrator is suicidal, they're familiar with that school, they know that officer is there, and so they come in heavily armed.
Yeah, maybe having armed officers, but they're not armed would be some sort of compromise at best. Jillian Peterson, thank you so much. Really appreciate your research.
Thanks for having me.
Coming up next, punishing Putin for the war in Ukraine, world leaders are now cutting off oil supplies to Russia. Could that ripple effect, however, leave Americans in line to pay the price? Plus, the chances of widespread blackouts this summer and a model plan in one city that could help keep the lights on.
ต้มซุปอร่อย
Stay with us.
Buy one pair, get one free. Vision Works. See the difference.
We got iPhone 13 too. We switched 2 minutes ago, literally right before this. iPhone 13 on us on any unlimited plan for every customer. New plan starting at $205. Call 1-844-PEOPLE.
Like pulsing electric shocks, sharp stabbing pains, or intense burning sensation. What is this nightmare? Is how somebody describe it. Shingles, a painful blistering rash that can give you a life for weeks. Forget social events and weekend getaways. If you have chickenpox, the virus that causes shingles is already inside of you. If you're 50 years or older, ask your doctor or pharmacist about shingles.
ของแพงน้ำมันแพงอย่ากินทิ้งกินขว้างนะคะ ต้องกินให้หมดนะจ๊ะ ทุกซอกทุกมุม
Change our lives. We now And you know what's better than all these things by themselves? All these things together from the most trusted name in security, ADT.
The first step to selling your home is to find a home that's worth. HomeLight gives you free home valuation and
Looking to get back in your type 2 diabetes zone?
ถ้ากระดูกเปื่อย เนี่ยก็กินนะกระดูก
What if the Ozempic can help? Ozempic is proven to lower A1C.
น้ำมันที่นี่แพงมาก เพราะ ฉะนั้น กินอะไรต้องให้ คุ้ม ค่า
Most people who took Ozempic reached an A1C under 7 and maintained it. And you may lose weight. Adults lost on average up to 12 pounds. In adults also with known heart disease, Ozempic lowers the risk of major cardiovascular events such as heart attack, stroke, or death. Ozempic helped me get back in my type 2 diabetes zone. Ozempic isn't for people with type 1 diabetes. Don't share needles or pens or reuse needles. Don't take Ozempic if you or your family member had medullary thyroid cancer.
โอเคไปกินน้ำ กัน อิ่มแล้ว แล้วก็แน่นอน <coughs> น้ำของเราก็จะต้องใส่ apple cider นิดนึงนะจ๊ะ เพื่อความสดชื่น แล้วก็ช่วยย่อยอาหาร เพราะว่ามื้อเมื่อกี้เรากินไป เยอะ มาก นิด นึง อย่างที่ บอกแล้วแต่ คนชอบ แล้วแต่คนชอบ ถ้า เกิดว่าเราสตาร์ท น้อยๆ ต่อไปอนาคตมัน จะเพิ่มได้ เองโดย อัตโนมัติ เราจะมี ความรู้สึกว่า มัน ไม่มี รสชาติอะไรเท่าไหร่ อะไร อย่างเงี้ย จะเพิ่ม ได้เองโดย อัตโนมัตินะ จ๊ะ
And now, world you're watching new video of Ukrainian special forces flying resupply helicopters to the Azovstal steel plant while releasing Typhoon Fani earlier this month. These images show some of the extensive damage done to the plant and other areas of Mariupol by the Russians.
Now there are, quote, battles along the entire front line, according to the Ukrainian military.
ปิดเอามาเอง
CNN senior international correspondent Matthew Chance is live for us in Kyiv. And Matthew, what are you seeing in the capital where you are?
หลังอาหารก็รอให้อาหารมัน ลงสัก 5 นาทีก่อนไม่ค่อยกินน้ำ ตาม เนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่อยกินน้ำตาม โอเคเราก็รอให้อาหารเรียงตัวประมาณ 5-10 นาทีประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้ดูนาฬิกาที่แท้จริงเหมือนกัน แต่ก็คือว่าประมาณ 5 นาทีขึ้นไป คือรออาหารให้เรียงตัว อันนี้คือการกินน้ำที่ถูกวิธีนะ ควรจะกินก่อนอาหาร 5 นาที แล้วก็หลังอาหารสัก 5-10 นาทีนะคะ ไม่ควรที่จะกินน้ำตามเลย แล้วก็ไม่ควรที่จะกินข้าวคำน้ำคำเนี่ย <coughs> อันนี้ไม่แนะนำนะคะ มันจะทำให้เราจุก เราแน่น แต่ถ้า เรากินข้าวเสร็จแล้วเรารอให้มันแบบว่าอาหารลงไป เรีย งเม็ดสัก 5 นาที 10 นาทีแล้ว กินน้ำ ตามเนี่ย อันนี้คือจะ ดีต่อ สุขภาพมากๆเลย นะอันนี้ แนะนำนะ คะ แต่ถ้าใครไม่อยาก ทำตามก็ไม่ เป็นไรนะ แล้ว แต่
I'm not sure that he can hear us. Matthew, can you hear us? The EU is counting on by the end of this year. As a result, world oil prices jumped to the highest level in nearly 3 months. The U.S. is already facing high gas prices. How much longer do you think Americans are going to have to foot the bill?
Look, let me just tell you something. That inflation and high gas
น้ำ apple cider อร่อยมาก คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็มาดูคลิปหน้ากันว่าจะทำอะไรให้ดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย